สำหรับชุดนี้นะครับ ชุด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ มอเตอร์นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะครับ จะมี สามสายนะครับ สาย volume แล้วก็สายคันเร่งนะครับ ก็จะมีสายสีเขียวแล้วก็ สีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ นะครับ สายเข้ามอเตอร์นะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ เข้ามอเตอร์นะครับ ส่วนสายเข้า แบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแดงดำนะครับ แดงดำแบบนี้นะครับ อ่า กล่องตัวนี้ใช้ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ขึ้นไปนะครับ สี่สิบแปด โวลต์อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ สี่สิบแปด โวลต์ขึ้นไปนะครับ มันรองรองรับได้แค่ ไฟได้แค่ หกสิบ โวลต์นะครับ ห้ามเกิน หกสิบห้า หกสิบสาม นะครับ หกสิบ โวลต์พอดีได้ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่ำสุดนะครับที่ตัดนะครับ ก็เหลือ สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง โวลต์จะตัดทันทีนะครับ กล่องนี้นะฮะ ก็จะมี สายสีเหลืองนะครับ สายสีเหลืองนี่จะเป็นสายสวิตช์เบรกนะครับ เบรกนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ มันจะตัดทุกอย่างนะครับ มอเตอร์จะไม่หมุนนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ถึงเราจะบิดคันเร่งมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็เวลาเราเบรกนะครับ สายตัวนี้นะครับ สีดำแดงตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ ไฟนี้จะติดนะครับผม อ่า ไฟนี้จะติดนะครับ ก็ ดำเหลืองจะเป็นเบรกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะมีดำแดงอีกคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ จะติดตลอดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับกล่อง กล่อง control ของ มอเตอร์ ดี ซี นะครับ สองสายนะครับ แปลงถ่านนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบ หลอดไฟผมหลอดไฟ แอล อี ดี นี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่นะครับ ไฟตรงนี้มันออก สี่สิบแปด นะครับ อย่าเอา อย่าเอาต่อตรงนะครับ เพราะว่าต้องมี อาร์ หนึ่ง เค ก่อนนะครับ ตัดไว้นะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ถ้างานขาดนะครับ ตอนนี้นะครับ รองรับแค่ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าไม่มี อาร์ หนึ่ง เค จะขาด นะฮะ สวิตช์ทำงานนะครับ รีเลย์จะทำงานแท็บนะครับ เพราะว่าผมต่อ สายกุญแจตรงนี้นะ สวิตช์นะครับ ผมต่อตรงไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใส่กุญแจนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ จุดสี่นะครับ อ่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้หมุน volume นะครับ มอเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับช็อตเบรกให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไฟติดนะครับ นะครับ ไฟติดนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะมาเปิด volume ให้ดูครับ เห็นไหมครับมอเตอร์หมุนนะครับผมเปิดเบาๆนะครับ ทีนี้ผมมาช็อตเบรกนะครับ ครับ ไฟติดนะครับ มอเตอร์หยุดหมุนนะครับ คือตัดการทำงานนะครับ ปล่อยนะครับมอเตอร์วิ่งต่อนะครับ ครับเนี่ย ถึงจะบิดนะครับมันก็ไม่ไปนะครับพอจะตัดการทำงานทั้งหมดนะครับผม ปล่อยปุ๊บจะวิ่งนะครับ คันเร่งถึงจะปล่อยคันเร่ง เร็วขนาดไหนนะครับมันก็จะหยุดนะครับ อ่า นะครับถ้าปล่อยปุ๊บก็วิ่งเลยนะครับ อ่า ปล่อยวิ่งนะ ครับ ปล่อยวิ่งครับ ครับ รถนะครับ ยังจอดเราเบรกก็ติดนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใส่ หนึ่ง เค ไว้นะครับถ้า ถ้าใช้กับหลอด สิบสอง โวลต์นะครับ ซื้อหลอด แอล อี ดี สิบสอง โวลต์นะครับเพราะว่าไฟมันปล่อยออกมาเต็มนะครับ สี่สิบแปด นะครับเขาไม่ได้แปลงให้นะครับ นะครับ อย่าต่อตรงนะครับ ถ้าไปใช้จริงก็ต้อง ใช้ตัว เราเบรกมอเตอร์หยุดนะครับ ไฟก็จะติดนะครับปล่อยนะครับ นะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง ดี ซี นะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อกันง่ายๆครับไม่ได้ยากนะครับต่อไม่ได้ยากนะครับ มีสายไม่เยอะนะครับ มีสายไม่เยอะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับให้เล่นแบบนี้ก่อนนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ นะฮะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ นะครับ กล่องไม่ร้อนนะครับกระแสต่ำนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ